สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูโอทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพฤหัสบดีนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในหัวข้อของลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะครูโอมีเพลงหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเพลง ฉันคือเมฆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ไปเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
ค่ะเด็กๆเราฟังเพลงฉันคือเมฆกันแล้วนะคะนั่นก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะแต่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนั่นก็คือ กินไม่ได้ หายใจ ไม่ได้เคลื่อนไหวก็ไม่ได้นะคะแต่เด็กๆจะสงสัยใช่ไหมคะเคลื่อนไหวไม่ได้ อยากถามครูโอไหมคะอ้าวแล้วรถจักรยานยนต์ อะไรคะลูกรถยนต์ทำไมมันเคลื่อนไหวได้ล่ะคะครูโอ มันจะเคลื่อนไหวไปเคลื่อนที่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องมีใครขับคะ คุณพ่อคุณแม่ขับรถพาเราไปเที่ยวพาเราไปซื้อขนมเซเว่นใช่ไหมคะ มันเคลื่อนไหวได้โดยการที่สิ่งมีชีวิตก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราพาเราไปใช่ไหมคะ นั่นก็คือลักษณะเด่นของสิ่งไม่มีชีวิตนะลูกมันโตได้ไหมมันโตก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราซื้อมาสมมติปากกาหนึ่งด้ามนะคะ เราซื้อมามันก็อยู่แค่นี้มันหิวข้าวไหมคะไม่หิวมันโตไหมคะมันแท่งใหญ่กว่านี้ไหมไม่ค่ะเพราะมันคือของใช้ของเรานั่นเองค่ะแล้วก็นี่ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะค่ะ เด็กๆลองไปดูรอบๆบ้านเรานะคะเอ๊ะอะไรไม่มีชีวิตอีกนะ ก็ที่นอนของเด็กๆนั่นไง เดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะคะว่ารอบบ้านของเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาต่อกันบ้านของเราวันนี้เลยค่ะ ค่ะการบ้านของเราวันนี้นะคะครูโอ๊ตจะให้เด็กๆวาดรูปค่ะสิ่งไม่มีชีวิตนะคะจากรูปทรงเลยค่ะคณิตเหมือนกันค่ะเด็กๆลองนึกสิคะว่ามันจะวาดเป็นอะไรได้บ้างนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ดูตัวอย่างเลยค่ะเราอาจจะวาดเป็นนาฬิกาวงกลมไหมคะ สามเหลี่ยมอาจจะเป็นบ้านก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นสมุดเด็กๆก็ได้นะคะสมุดนิทานสมุดการบ้านเด็กก็ได้นะคะนั่นก็คือสิ่งไม่มีชีวิตเพราะนั่นคือของที่เราใช้ภายในบ้านของเรานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สิ่งไม่มีชีวิตนะคะที่เราเรียนลักษณะของมันนะคะลักษณะเด่นยังไงจำได้ไหมเอ่ยลองทบทวนสิคะ กินอาหารไหมคะไม่ หายใจไหมคะ ไม่โตขึ้นไหมคะ ไม่เคลื่อนไหวเองได้ไหมคะ ไม่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งไม่มีชีวิต ทำไมคะ คือสิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมไปสำรวจรอบบ้านแล้วนะคะแล้ววาดรูปสวยๆมาให้ครูโอดูสักหนึ่งรูปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย